โลกเทคโนโลยีในอดีต วันที่ สิบเอ็ด เมษายน หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับ นี่คือวันที่โลกของเรามีเครื่องบินเจ็ตที่สามารถขึ้นลงแนวดิ่งลำแรกของโลก เครื่องบินลำนั้นก็คือ Ryan เอ็กซ์ สิบสาม Vertijet ครับ ได้ทำการสาธิตการขึ้นบินและลงจอดในแนวดิ่งนะครับ หรือที่เรียกว่า วี ที โอ แอล Vertical Takeoff and Landing นะครับ ทำได้สำเร็จเป็นครั้งแรกของโลกในหมวดเครื่องบินที่ใช้พลังงานจากเครื่องบินเจ็ต ในหมวดเครื่องบินที่ใช้พลังงานจากเครื่องยนต์เจ็ตนะครับ ถือเป็นความก้าวหน้าครั้งสำคัญในวงการการบินสมัยนั้น โดย Ryan เอ็กซ์ สิบสาม เนี่ยเป็นเครื่องบินที่พัฒนาโดยบริษัท Ryan Aeronautical Company ของสหรัฐอเมริกา เป็นเครื่องบินที่มีขนาดเล็กและออกแบบมาเพื่อทดสอบแนวทางการขึ้นบินและลงแนวดิ่งนะฮะ โดยใช้เครื่องบินเจ็ตโดยเฉพาะนะฮะ โดยรูปทรงของตัว Ryan เอ็กซ์ สิบสาม ตัวนี้จะคล้ายๆกับจรวดลำเล็กๆครับ แล้วก็มีปีกติดเข้าไป มีล้อเกี่ยวติด ซึ่งฐานที่ปล่อยเนี่ยจะต้องเป็นกำแพงที่ตั้งเป็นแนวตั้งนะครับ แล้วเหมือนจะมีขารับอันหนึ่งยื่นขึ้นมา แล้วตรงด้านหน้าเนี่ยเหมือนจะมีแบบเป็นสายเคเบิลเอาไว้เกี่ยวกับแนวล้อหน้า โดย Ryan เอ็กซ์ สิบสาม ตัวนี้สามารถขึ้นลงในสนามบินที่เป็นรันเวย์ปกติก็ได้ แต่ถ้าจะขึ้นลงแนวดิ่งก็ต้องใช้ฐานตั้งแบบนี้นะครับ วิธีการก็คือจะจุดเครื่องยนต์เจ็ตนะครับ จนกระทั่งตัวลำเนี่ยลอยในแนวดิ่งอย่างนี้ได้ แล้วก็ค่อยๆถอยออกจากฐานตั้ง พอขึ้นไปที่ความสูงแล้วเนี่ยก็สามารถบิดตัวเองมาเป็นเครื่องบินแนวนอนเหมือนเดิม แล้วก็บินต่อได้นะครับ แต่ว่าตัว Ryan เอ็กซ์ สิบสาม Vertijet นี้นะครับ จะเป็นเครื่องบินที่มีระยะการบินอยู่ใกล้มากๆเลย นะฮะ พิสัยการบินอยู่แค่ สามร้อยยี่สิบสอง กิโลเมตร หรือประมาณ สองร้อย ไมล์เท่านั้นเอง ใช้เครื่องยนต์ของ Rolls-Royce Avon Turbojet นะครับ ซึ่งปัญหาก็คือ รุ่นนี้เนี่ยต้องใช้เชื้อเพลิงเป็นจำนวนมากในการขึ้นลงแนวดิ่งนะครับ การบินขึ้นในแนวดิ่งเนี่ยใช้พลังงานมาก เพราะว่ามันจะต้องค่อยๆออกไป คือจุดพลังเจ็ตจนกระทั่งตัวเองเนี่ยลอยนิ่งอยู่ได้แล้วค่อยๆถอยออกมา เวลาจะลงจอดก็ต้องตั้งลำให้ตรงก่อน แล้วค่อยๆเข้าไปหาฐาน ซึ่งฐานเนี่ยมันจะเหมือนมีขา นะฮะ มีขา mechanic อยู่อันหนึ่ง ซึ่งดูแล้วคล้ายๆกับ ไอตัวที่ Super Heavy Booster ใช้ลงในตะเกียบทุกวันนี้ของ SpaceX คล้ายๆเลยนะฮะ คล้ายๆเลยว่าน่าจะเป็นทรงนั้น พอตัวเครื่องมีขนาดเล็กขนาดเครื่องก็ตัวเล็กมีน้ำหนักจำกัดนะครับ มันเลยทำให้ การบรรทุกเชื้อเพลิงเนี่ยก็บรรทุกมากไม่ได้ แล้วก็ payload ก็น้อย สุดท้ายเลยโครงการนี้ถูกยกเลิก เพราะว่าทำพัฒนาต่อไปเนี่ยก็คงไม่มีอนาคต เพราะว่าหนึ่งคือใส่ payload ก็ได้น้อย ติดอาวุธ หรือใส่เชื้อเพลิงก็ไม่ได้ บินไกลก็ไม่ได้นะครับ ความแม่นยำและความเสถียรก็ไม่เพียงพอ ระยะเวลาขึ้นลงเผลอๆอาจจะนานกว่าการขึ้นลงในแนวนอนอีกนะครับ แล้วก็โครงสร้างซับซ้อนเปราะบางใช้ยากในสนามรบ สุดท้าย เอ็กซ์ สิบสาม ไม่ได้ใช้งานได้จริงครับ แต่มันได้เป็นต้นแบบทางความคิดนะครับให้กับเครื่องบินที่ขึ้นลงแนวดิ่งอย่าง Harrier Jump Jet แล้วก็ เอฟ สามสิบห้า บี Lightning ทู นะครับที่เราสามารถใช้งานได้จริงในปัจจุบันนะครับ ในยุคปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ยนะฮะ ผมว่าความฝันที่จะขึ้นลงแนวดิ่ง โดยที่ไม่ใช้รันเวย์ดูเหมือนจะเร็วไปหน่อยสำหรับยุคนั้นนะฮะ แต่วันนี้ครับ มันได้เป็นแรงบันดาลใจเป็นจุดเริ่มต้นของความฝันที่จะทำให้เทคโนโลยีในปัจจุบันนี้สามารถทำได้นะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นใน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด